ข่าวดีเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุมีสิทธิ์รับเงินถึง สาม รอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าไปรูดซื้อสินค้า สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าในเดือนมกราคมนี้พิเศษกว่าเดือนอื่นๆ เนื่องจากว่ากลุ่มผู้สูงอายุสามารถรับเงินได้ถึง สาม รอบด้วยกันนะคะ โดยในรอบแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งได้รับกันอยู่เป็นประจำทุกเดือนนะคะ หลายๆคนก็คงไปใช้สิทธิ์กันมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท ค่ารถค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน แล้วก็จะเป็นในเรื่องของส่วนลดค่าน้ำประปา แล้วก็ค่าไฟฟ้า อันนี้เราจะต้องไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าแล้วก็การประปาก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องยาวๆกันไปก่อน เนื่องจากว่าเราจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ก็คาดว่าจะลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมีนาคม แล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการใหม่เดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิม ตอนนี้ยังสามารถใช้สิทธิ์ได้จนกว่าเขาจะเริ่มประกาศใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นั่นเอง ถ้าหากว่าเราได้สิทธิ์ต่อเนื่องก็ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะนับเฉพาะคนที่จนจริงๆเท่านั้น ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะเขาก็จะมีการให้ยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลยังสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้เหมือนเดิมทุกประการอยู่ค่ะ ส่วนรอบที่สองที่จะได้รับนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่ได้รับกันอยู่เดิมทุกเดือนอยู่แล้ว นั่นก็คือในเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพประจำเดือนของกลุ่มผู้สูงอายุ แต่จะต้องแจ้งก่อนนะคะว่ายังคงได้รับกันอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เป็นลักษณะแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ แต่สำหรับการปรับอัตราใหม่จะมีแน่นอน ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ก็คาดว่าจะได้รับการในช่วงตุลาคมถึงธันวาคมนะคะ อาจจะเป็นเดือนไหนเดือนหนึ่งที่จะมีการปรับเพิ่มสำหรับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะการปรับเพิ่มแบบขั้นบันไดเหมือนเดิม นั่นก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจากเดิมได้รับ หกร้อย จะปรับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย ถ้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจากเดิมได้รับ เจ็ดร้อย ก็จะปรับเพิ่มเป็น แปดร้อยห้าสิบ ส่วนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจากเดิมได้รับอยู่ที่เดือนละ แปดร้อย บาท ก็จะปรับเพิ่มเป็นเดือนละพันนะคะ ถ้าหากว่าอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อันนี้จากเดิมได้รับ หนึ่งพัน บาท ก็ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพันส องร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ในเดือนมกราคมนี้ได้รับ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่วนวงเงินรอบที่สามที่จะได้รับตรงนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ในช่วงที่เขากำหนดก็คือลงทะเบียนวันสุดท้ายวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็เข้าตามเงื่อนไขของเขานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะดูจากการที่เรามีเงินฝากไหมก็คือดูในเรื่องของรายได้แล้วก็เงินฝากนั่นเองถ้าหากว่ารายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีนะคะ แล้วก็เงินฝากมีไม่เกิน ห้าแสน บาทในบัญชีทุกบัญชีรวมกันนะ ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ได้รับแน่นอน แต่ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเราอายุ หกสิบ ปี เขาตัดณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือหมายความว่าคนที่เกิดก่อน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ มีรายได้ต่อปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท ตรงนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินแน่นอน ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการคัดกรองคุณสมบัติจากทางภาครัฐ แต่ยังไงก็ตามคาดว่าน่าจะมีการประกาศผลภายในเดือนมกราคมนี้แน่นอน เนื่องจากว่าทางนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ ก็บอกแล้วว่าเงินตรงนี้เนี่ยยังไงจะแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอายุ หกสิบ ปี แล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายในเดือนมกราคมก่อนตรุษจีน ซึ่งตรุษจีนตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนช่วงปลายเดือนมกราคมก็น่าจะได้รับกันนะคะ ส่วนที่ว่าจะมีการประกาศผลวันไหน เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนะคะ ก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ ส่วนช่องทางการรับเงินมีเพียงช่องทางเดียวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะโอนเงินให้ผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใครที่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองมีสิทธิ์อยู่นะคะ รีบไปเปิดบัญชีจะเป็นธนาคารไหนก็ได้ หรือว่าใครมีบัญชีอยู่แล้วใช้บัญชีเดิมได้เลย แต่จะต้องไปเช็คก่อนนะคะว่าบัญชีของเราถูกปิดถูกอายัดหรือเปล่า เนื่องจากว่าคนที่ไม่ได้ใช้บัญชีนานๆ ธนาคารเขาปิดโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นต้องไปเช็คดูแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย เพราะเวลาที่เงินโอนเข้าจะได้ไปกดเงินสดกันได้ตามวันที่เขากำหนด ไม่ต้องไปรอรอบเก็บตกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุได้ทราบว่าในเดือนมกราคมนี้ตามเงื่อนไขแล้วนะคะ เรามีสิทธิ์ได้รับเงินกัน สาม รอบเลยค่ะ มากกว่าทุกเดือนเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ